อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ OceanX นั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Shark Master หนึ่งพัน นะครับผมสำหรับ OceanX นะครับ ก็ตัว Shark Master หนึ่งพัน เนี่ยมันจะเป็น body ทรงที่เรียกว่าทรง Deep Sea นะครับผมนี่ครับก็คือจะเป็นทรงขนาด สี่สิบสี่ มิลแบบนี้นะครับ ความกว้างตัวเรือนนะครับ สี่สิบสี่ มิลกันน้ำได้ หนึ่งพัน เมตรนะครับผม body จะมีความหนานิดนึงนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Helium Escape Valve ที่อยู่ด้านข้างตัวเรือนของทุกรุ่นนะครับนี่ครับผมเป็นปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ Auto Release นะครับผมมันจะเหมือนกับทรง Deep Sea ของทาง Rolex นะครับก็คือตัวกันน้ำลึกของ Rolex นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมหน้าปัดพิเศษออกมาทั้งหมดสองรุ่นนะครับผม เอส เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ คือรุ่นนี้นะครับผมเป็นเซตเข็มเบนซ์แล้วก็หน้าปัดสีขาวเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าหน้าปัดสีขาวเป็นวัสดุอะไรนะครับผมแล้วก็ส่วนของ เอส เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับผมจะเป็นตัวเซตเข็มดาบเข็มชั่วโมงจะเป็นหลักสีส้มนะครับผมแล้วก็ตัวเข็มวินาทีสังเกตดีๆมันจะเป็นลายสายฟ้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ยหน้าตามันจะเหมือนกับรุ่นปกติของทาง Shark Master หนึ่งพัน นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเซตเข็มเบนซ์แบบนี้นะครับผมหน้าปัดสีขาวที่เราเห็นนี้นะครับสำหรับ OceanX ทำมาเป็นรุ่นใหม่ แล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับจะเป็นหน้าปัดที่เป็นพรายน้ำทั้งแผ่นนะครับผมผมจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวลองดูได้นะครับพรายน้ำค่อนข้างที่จะสว่างมากนะครับผมแล้วก็มีทั้งส่วนของทั้งแผ่นหน้าปัดเลยแล้วก็ส่วนของ marker ด้วยนะครับและเซตเข็มนะครับ เซตเข็มเป็นสีเงินนะครับผมแล้วก็ปลายเข็มวินาทีจะมีลูกเล่นเป็นสีส้มนะครับ พร้อมกับคำว่า Shark Master หนึ่งพัน ที่เป็นสีส้มสำหรับในรุ่นนี้นะครับผมบนหน้าปัด ของตัวรุ่น หนึ่งพัน เนี่ยมันจะมีเป็น ring สีเงินเอาไว้นะครับอยู่รอบๆตัวหน้าปัดนะครับเขียนว่า Helium Escape Valve นะครับก็บ่งบอกว่าเป็นตัวในการดำน้ำมันจะเหมือนกับตัว Deep Sea นะครับผมที่จะมี ring สีเงินอยู่รอบๆขอบหน้าปัดด้วยนะครับผม ก็คือตัวระบบด้านข้างตัวเรือนตรงนี้นี่เองนะครับผมจะเป็นตัว Helium Escape Valve ใช้คายก๊าซฮีเลียมสำหรับคนที่ดำน้ำมืออาชีพนะครับผมป้องกันในการระเบิดเวลาดำน้ำลึกเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็เป็น Automatic Release นะครับก็คือสามารถทำงานได้เองเลยเป็นโครงสร้างที่อยู่ภายในตัวเรือนนะครับ ฝาหลังมีความหนานิดนึงนะครับตัวเรือน สี่สิบสี่ มิลเป็นฝาหลังเป็นขันเกลียวนะครับสายเป็น Stainless Steel สามหนึ่งหก แอล นะครับผมเป็นแบบทรง Oyster ตัวล็อกแบบสองชั้นนะครับมีปรับละเอียดได้ที่บานพับนะครับเหล็กบานพับหนานะครับผมนี่ครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนของข้อสายต่างๆนะครับเปลี่ยนด้วยวิธีการไขนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับพวก Rolex พวกนี้นะครับผมตัวเรือน สี่สิบสี่ มิลเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับ ก็เป็นไซส์ที่ข้อมือสัก หกจุดสี่ นิ้วถึง หกจุดห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ ใส่แล้วก็กำลังสวยนะครับ หรือว่าใครที่ชอบใส่ในการเรือนใหญ่ๆอยู่แล้ว ปกติใส่ G-Shock สี่สิบห้า มิลอะไรพวกนี้ครับ ก็ใส่ได้นะครับ เพียงแต่น้ำหนักจะเยอะนิดนึงเนื่องจากเป็นเครื่องออโต้แล้วก็กันน้ำไม่ลึกมากนะครับ เป็นทรงที่ใส่สวยแล้วก็เป็นทรงที่ขายดีนะครับของทางแบรนด์นะครับ OceanX เนี่ยออกตัว Shark Master มาเป็นรุ่นแรกๆของแบรนด์เลยนะครับ หลังจากที่ rebrand มาจาก Aikon นะครับ ส่วนด้านบนกันรอยทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขอบ bezel ตรงนี้นะครับ สีดำเป็นเซรามิก สีจะไม่ลอกไม่จางนะครับ เนื่องจากเป็นเซรามิกกันรอยนะครับ มีความเงางามนะครับ แล้วก็กระจกเป็น sapphire หนาถึง สี่จุดห้า มิลนะครับ ต่างกับ Rolex Deep Sea แค่ หนึ่ง มิลนะครับ Rolex Deep Sea เนี่ยมัน ห้าจุดห้า มิลนะครับ กระจกตัวนี้เนี่ยมีความหนามาก แล้วก็เป็น sapphire ด้วยนะครับ มีเคลือบตัดแสงสะท้อนนะครับ มีช่องวันที่อยู่ตรงสามนาฬิกานะครับ นี่ครับ รายละเอียดทำค่อนข้างดีครับ ตัว OceanX เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ลูกค้า ถ้าใครติดตามร้านมาตั้งแต่ต้นๆเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่ร้านมานานเลยนะครับ นี่ครับ งานตัวเรือนคุ้มราคาครับผม ส่วน เอส เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยเขาก็จะดัดแปลงมานะครับผมเหมือนกับบางรุ่นที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นตัวสีสีทั้งหลายของทาง OceanX นะครับ ก็จะใช้เซตเข็มดาบนะครับ เข็มชั่วโมงเนี่ยจะเป็นรูปทรงคล้ายๆดาบนะครับผมเป็นสีส้มนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนเข็มวินาทีที่เป็นลูกเล่นสวยๆนะครับผมก็จะเป็นลายสายฟ้า มันจะเหมือนกับ Rolex Milgauss นะครับผมซึ่งจะเป็นลายสายฟ้านะครับนี่ ปลายเข็มเป็นสีส้มนะครับ สวยงามนะครับ เป็นลูกเล่นที่อยู่บนหน้าปัดนาฬิกา ให้มันดูไม่เรียบเกินไปนะครับผมสีส้มกับนาฬิกาดำน้ำเนี่ยมันจะเป็นสีที่คู่กันอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี้นาฬิกาดำน้ำจะเป็นสีส้ม เพราะว่าเขาวิจัยมาแล้วว่าสีส้มเนี่ยเวลาดูใต้น้ำเนี่ยจะเห็นได้ชัดกว่าสีอื่นๆนะครับ เขาก็เลยนิยมใช้สีส้มกับนาฬิกาดำน้ำกันนะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกนะครับที่เราจะเห็นสีส้มในพวก Omega Seamaster ทั้งหลายนะครับผมนี่ครับ ทรงสวยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็หน้าปัดอย่างที่บอกครับเป็นพรายน้ำผมขึ้นรูปมาให้ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างสว่างมากเลยทีเดียวแล้วก็ขึ้นทั้งส่วนของหน้าปัดด้วยตัว marker ด้วยเซตเข็มด้วยแล้วก็แม้แต่ bezel นะครับผมที่อยู่รอบๆบนสีดำตรงนี้นะครับผมนี่ครับ bezel นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคลิกนะครับหมุนได้หนึ่งทิศทางเสียงนุ่มนะครับแน่นนะครับผมค่อนข้างที่จะดีเลย นี่ครับ bezel เซรามิกเหมือนกันนะครับทุกรุ่นไม่ยอมเป็นแบบขันเกลียวนะครับเครื่องอ่าตัวนี้จะเป็นเครื่อง automatic นะครับผม เอ็น เอส สามสิบห้า เหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยนะครับผมก็เป็น automatic เอ็น เอส สามสิบห้า หรือว่าที่เรียกกันว่า ซี อาร์ สามสิบห้า ของทาง Seiko นะครับ นี่ครับ ความถี่มันจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับผมสามารถขึ้นลานมือได้หมุนเหม็นหมุนเม็ดมะยมคลายออกมาเนี่ย step แรกเนี่ยสามารถหมุนขึ้นได้ฝืดๆนะครับแล้วก็ดึงออกมานอกสุดจะ hack เข็มวินาทีได้นะครับ ก็คือเวลาตั้งเวลาเนี่ยตัวเข็มวินาทีจะหยุดเดินนะครับผมนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับผม กดกลับเข้าไปก็เข็มวินาทีจะกลับมาเดินนะครับ แล้วก็ครึ่งจังหวะจะเป็นช่องวันที่ตรงสามนาฬิกาครับหมุนลงครับ วันที่จะเปลี่ยนแบบนี้ครับ ก็เป็นมาตรฐานของตัวเครื่อง automatic ส่วนใหญ่นะครับ ก็สามารถขึ้นลานมือได้นะครับผม แล้วก็ได้เรื่องของการแฮกเข็มวินาทีได้นะครับ นี่ครับ สีสันค่อนข้างสวยงามงานตัวเรือนเนี้ยบนะครับผมการขัดเงาขัดด้าน สายด้านบนเนี่ยจะทำเป็นขัดด้านหมดเลยนี่ครับให้เห็นลายขัดนะครับ งานคุณภาพนะครับ บางทีถ้าเราดูแต่สเปคเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นรายละเอียดพวกนี้นะครับ อันนี้ยังมีฟิล์มอยู่นะครับ ด้านข้างเป็นขัดเงานะครับ ตัวเรือนเหมือนเหมือนกันเลยครับ ด้านข้างตัวเรือนจะเป็นขัดเงาครับผม แล้วก็ด้านบนเป็นขัดด้านครับ งานเซตเข็มแกนเข็มต่างๆนานานะครับ ผมนี่ครับ เราต้องดูรายละเอียดพวกนี้ เวลาซื้อนาฬิกาถ้าดูแต่สเปคบางทีสเปคมันชนกันเหมือนกัน แต่งานรายละเอียดนาฬิกาแตกต่างกันนะครับ ในแต่ละยี่ห้อนะครับผม แนะนำว่าให้ต้องลองดูนะครับ นี่ครับงานหน้าปัดสวยงามครับ marker ต่างนูนขึ้นมานะครับ มีกรอบที่เป็นโลหะสีเงินเล่นอยู่นะครับผม นี่ครับลายขัดตัวลิงข้างในนะครับ ชัดเจนนะครับ สวยงาม เทียบกับตัวนี้ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเซตเข็มเบนซ์นะครับ ก็ถ้าเทียบแล้วเครื่อง Seiko automatic นะครับผมแล้วก็ในราคาอ่าผมบอกก่อนราคาตัวนี้เปิดมามันอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน บาท จะแพงกว่ารุ่นปกติเนี่ยประมาณพันหนึ่งเนื่องจากหน้าปัดเป็นเป็นแบบพิเศษนะครับ ก็คือเป็นพรายน้ำทั้งแผ่นเลยนะครับ ก็เลยจะราคาแพงกว่าพันหนึ่งนะครับผมส่วนลดต่างๆนานาแล้วตอนนี้ที่ร้านขายอยู่ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับกับการกันน้ำ หนึ่งพัน เมตร ได้กระจก sapphire หนา สี่จุดห้า มิลนะครับผมมีความใสสวยนะครับ bezel เป็นเซรามิกกันรอยได้แน่นอนนะครับ พร้อมพรายน้ำทั้งหน้าปัดทั้งตัวส่วนของ bezel ที่เป็นเซรามิก งานตัวเรือนนะครับผมงานขัดต่างๆ สวยงามนะครับผมบานพับหนา ปรับละเอียดได้นะครับ ขันใช้การขันในการเปลี่ยนข้อนะครับผมเหมือนกับ Rolex เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจแวะมาชมที่หน้าร้านของเราได้นะครับ อยู่ที่ห้างเดอะซีนทาวน์ทาวน์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ OceanX อ่ะตัวนี้ เอส เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับผมนี่ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เอส เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับผม ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัว OceanX สอง รุ่นนี้ครับ